ตายแบบงง
เออ อะไรแบบงงๆเลยกู เออเลย
มันน่าจะบั๊ก
ไม่ครับถ้าจะเอา
เมื่อกี้
อย่าให้มีรอบที่สี่
5,000 ต้องบวก 14ครับ
โอ้โห
555
รอบที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะ
ไปดันทางอื่นดีกว่าไหมอ่ะ เราจะต้องเสี่ยงขนาดนั้นเลยอ่ะ
มา
อุ้ยโอ้โห
น่าเอ้ยเกือบตายแล้วดูเพจเรา
อืมมาถึงก็โดนตบ
โดนอะไรอะไรนะ
อยู่ถึง 19รอดอยู่ถึง19รอด แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอ้าฮิวไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย ปักฮิวไม่ฮิวมือไม่ถึง
โอเค
เฮ้ยไฟ
หอนหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ต่อได้ต่อ
หอนสอง
น้ำแข็ง
ยืนขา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 รอแดดรอแดดรอแดด
สายฟ้าไฟน้ำแข็งสายฟ้า
เอ้ยเอ้า
แดดเราพุ่งแดดเราพุ่งเล่นง่ายๆกระจกครับหลังกระจกครับ
แล้วก็น้ำแล้วก็ไฟฟ้ามั้ง
โอเค
โอ้โหแล้วหันมาทางนี้พอดี
โอ้โหเกือบ
เต็มหน้า
ตาย
โอเค
เลย
ไหมเนี่ย
ไม่ตาย
ไป
ไม่ตายเออมาตีมันหน่อย
ตีหน่อย เดี๋ยวผมจะตีลูกเดี๋ยวผมตีลูกหมาให้
หอนหนึ่ง
เฮ้ยเอ้า
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่มีแก้ไม่มี
ฝากตีหน่อย
อ้าว
แก้
ฝากตีหน่อยฝากตีหน่อย
อ้าวตีครับตีครับ หมาจะออกแล้วครับอ่าไฮผมไฮแล้วไฮแล้วไฮแล้วไป
เดี๋ยวผม เตะหมาประตูนี้ให้
ไปไปไปแยกหมา
ตีไปตีไปตี
อุ้ยเชี่ยเหยียบไม่โดน
นี่ไหนวะ
เชี่ยหมาเชี่ยหมา
เฮ้ยเตะไม่เข้าอ่ะ
กุ้งกุ๋งกิ่งกิ่งตายหนึ่ง
ได้ไหมตายแล้วตาย
ตายสอง
ไม่ตายเลย
แล้ว
เฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งหลบด้วยหลบด้วย
ไม่ตายเลย ผมยังฆ่าไม่ตายเลยเนี่ยมา
โอเคพอเป็นอย่างครับ
ไปปิดหนึ่งประตู
เรื่อยๆครับเรื่อยๆฮะ
ครับ
หอนไฟครับหอนไฟก่อน
หอนหนึ่ง
พี่ขอปักฮิวแป๊บนึงนะ
หอนสอง หอนสามเอาก็ยืนขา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 แดดครับโอชิวจัด
โอ้ยไม่ถึงใคร
โอ้ย
เอ้าโดนอีกเหรอเหลือจะเชื่อ
ง่าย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 อยู่ง่ายอยู่ปักครับขอบเจ๊ครับ ไม่ทันเข้าตัว
โอ้ยเอ้า
ไม่โดนอะไรวะไฟฟ้าช็อต
ใช่แต่ว่าชัด อ่ะผมเข้าไปนวดหน่อย
โอ้โหสายฟ้าเกือบตาย
เออ
ไฟฟ้าสองรอบ
<laughs>
ไฟฟ้าอะไรบ่อยจังวะ
เหี้ย กูอะไรงัดหน้าเลย
ตายได้นะแต่ยังไม่ตาย
อืมพ้นหน้าเหรอ
ไม่มีฮิวนะคูลดาวน์19วิ
เหยียบ เหยียบแม่ง
กินยาไปก่อน
นะครับ
เลย
อันนี้เหลือกี่รอบนะเนี่ยมันถึงจะเนี่ย
15 15
ฟรีครับฟรี
ทุบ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 เข้าใกล้
อืมผมว่าผมแอนตี้เลยดีกว่า
เฮ้ยทำไมผมโดนไม่หยุดเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันน่า
คืออะไรวะ
ผมบูแล้วผมบูแล้วผมบูแล้ว
จะทัน เอาครับเอาครับเอาครับผมว่าแอนตี้ล้มไปเลยดีกว่า
มีหิวปะ
หนีครับ
อุ้ยเชี่ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอ้ยเนยเพิ่งปักเสาฮิวไป อ๋อเสา
ไม่โดนฮิวเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หอนไฟ
ขอหนึ่ง
อ๋อช่วงแรกมันจะหอนไฟ
สอง
ทั้งหมดเลยเนาะ
ขอสามยืนขาครับยืนขา
ใช่ใช่ช่องแคบก่อนไป
โอเค
ทำอะไรต่อ
ผมว่าอยู่ไกลๆคุณโชคไว้
ไม่ไม่ไม่แล้วไงต่อก็เดี๋ยว
ตัววกผ่าน
อายุโอ้
รอเล่นรอเล่นรอเล่นโอเค
แล้วมันเป่ามุมแคบอย่างนี้กูจะหลบยังไงอะ ไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่มั้ง
เฮ้ย
แต่เข้าไม่ได้ว่ะ
เข้าไม่ได้เหมือนกัน อาร์ตนี่เริ่มโล้ตั้งแต่วันเมื่อวานนี้แล้วนะ
เอ้าใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อืมเรียบร้อยตาย
นี่ครับ
ถอยก่อน
ครับนี่ครับนี่ครับ
เหมือนเรารีบอะ
ไม่น่าตายเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเรายัดไปก่อน
ไม่รีบ
ให้
สายฟ้า
ให้140วิ
เฮ้ยสายฟ้าเข้าได้เนี่ย
ไฟ
เดี๋ยวบัฟให้เดี๋ยวบัฟให้
ผมเข้าก่อนแหละ
น้ำแข็งสายฟ้าไฟน้ำแข็ง
ไม่ไฟฟ้าเหรอ ไม่สายฟ้า
ลอง
สายฟ้าเล่นได้สายฟ้าเล่นได้
ลองเข้าได้ ลองเข้าได้
มันตามตัวไม่ใช่เหรอ
เข้ากับใครอะมุมนั้นนะโอ้โห
โอ้โห จบแล้วกูอะมีคนเข้าคนเดียว
ไม่ใช่ เออผมเข้าได้ที่ไหนอ่ะคุณ
จบแล้ว
มันเข้าได้เหรอผมงง
ผมเข้าได้คนเดียว
เข้าไม่ได้อะอีกเข้าไม่ทันนะ
นี่จังหวะนี้อย่างเดียวอ่ะเฮ้ย
ไอ้นี่แหละเข้าได้อ้าว
กู
ว่าแล้วเข้า
เรียบร้อยไม่น่า
ตาย
ไม่ทัน
เกิดเลย
กูโดนสายฟ้าตายเลย
เลือดโลตั้งแต่เมื่อกี้
ไม่น่ากดเกิดแล้วว่ะ
รีไหม
ไม่เป็นไรผมกดไปแล้ว ขอลองหน่อย
ผ่านมาอ่ะนี่
ต้องรีว่ะเพราะคุณโยกตายสองอ่ะ
เดี๋ยวคุณโชค
ไปสองแล้วเหรอ
แต่เมื่อกี้ผมโดน
ใช่ใช่
อยู่ดีแม่งโดนอัดมุม มันไม่หันไปทางอื่นอะเมื่อกี้เนี่ย
ผมตายหนึ่งง่อยอย่างเลย
มันหันไปทางนี้มัน จังหวะแบบ เลือกที่ผิดด้วยเมื่อกี้ สวัสดีคุณตูนครับสวัสดีคุณตูนนะ
โอ้โหแม่งไม่ได้มองเคี้ยเกือบ
งั้นต้องรีป่ะเนี่ย
อืม
ตัวต้องรีผมคิดว่า
ยังไงเอ่
ว่า
ย
ต้องรี
ต้องรีแล้วล่ะ
แต่ถ้าเกิด
ยังไงเอ่ยปะ
ถ้างั้นอ่ะรีก็รี
ถ้า
นี่ก็ดี
เพราะว่าไม่ได้หรอก16หลอดเหลือเกิดสุดท้ายแล้วก็เป็น
เกิด
เลยไม่ได้ผมตายเหมือนกัน
คุณโชคเลย
เอ้าผมยังไม่ตาย
ผมแบบผมยังไม่ตายเลยอ่ะตึงปะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ตึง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 
เป็นจาด
ตึงจ้า
ให้ผมพยายามแบบที่มันที่แบบจะดูว่ามันเร่งเราเร่งได้ตอนไหนบ้างอะ
น้องตึง ไม่ได้
ยอมตายดีกว่า
เพราะถ้าเกิดเราเล่นแบบเดิมเวลามันก็จะเท่าเดิมไง
อย่างนี้ได้18อ่ะ
ถ้ามันเราต้องดูว่า เข้าตอนไหนได้บ้างอะไรถ้าหอนสายฟ้าเราไปชิดตัวเลยได้ไหมอะ
เมื่อกี้เป็นหมา
ถ้ามันอยู่กลางอะเพราะว่าเราหนีไอ้บอลนั้นได้อยู่แล้วอะ
เคยเจอบอลลอดใต้ป่ะแล้วตัวบอลลอดใต้ด้านใต้อ่ะ
อันนั้นน่ะเห็นอันนั้นน่ะรู้เราค่อยวิ่งออกไงถ้าเกิดเราอยู่ถ้าสมมติว่าหมามันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยให้เราเข้าเลยถ้า
เออ
ใช่ใช่น่าเล่นน่าเล่น
เป็นบอลสายฟ้า
เออลองดู
อ่า
เล่นได้เล่นได้ เพราะว่าไอ้บอลสายฟ้า
เราต้องเล่นให้ได้เล่นไงก็ได้
มันจะอยู่ข้างหน้ามันจะพ่นไปข้างหน้าก่อนแล้วมันค่อยวิ่งตามเราที่หลัง
อ่ะ
ใช่ใช่
เราก็ตีตรงขาหลังอะตีตรงขาหลังก่อน
ลองดูลองดู ต้องเล่นให้ได้18
เพราะถ้าเราเล่นแบบเดิมคือรอ skill มันเสร็จแล้วค่อยเข้าอะมันก็เหมือนเดิมอะ
ทัน
ไม่ทันหรอก
ไม่ทันหรอก เมื่อกี้ผมโดนหมากัดเฉยเลย
เมื่อกี้ผมพลาดโดนอัดมุมแหมไปยืนอยู่ตรงมุมพอดีแล้วมันไม่มีที่หลบอ่ะ
เก็บลูกหมาให้ได้ไวๆแล้วกันมันจะได้ไม่ขัด skill อะไรเยอะ
<laughs> ปิดไม่ทันอะไรหมากระเด็นกระโดน
กระเด้งกระดอนกระเด้า
ก็เข้าใจแหละ
ผมก็เกิดไม่ทัน
ไปลุย
มันต้องแบบให้อีกคนหนึ่งมาช่วยอะหรือไม่ทันอยู่ดีอะ
อืม ไม่ทันไม่ทันส่วนมากไม่ทัน
แบบคนที่ตีเสร็จก่อน
ตอนนี้ในความคิดผมนะเมียตียัดเลยตาโคปิดทันไว้บอสอ่ะ
อ่ะ
ได้ได้ได้ผมยัดได้
บอส ปิดทันใช่ใช่ปิดทันต่อให้ไม่มีอันเตียก็ทัน
นี่ไง
หมายถึงไอ้ลูกน้องดิไอ้ลูกน้องไอ้ตัวพวกนั้นอ่ะ
มัน อ๋อใช่
มันแรงโคอะ
ต้องเหยียบหัวอีกนะ
ดีครับ
เอ้ยฟรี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 ยาว
กิวพลังไม่ต้องทำอะไรเลยโอ้น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งถอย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 
ไฟฟ้าอีกแล้วเนี่ย
ตั้งใจเล่นเลยอะ
อ่ะ
รอบเนี้ยไม่ไหวละ
อ่ะหอนครับ
หอนไฟใช่ไหมหอนไฟยัดได้อีก
หอนหนึ่ง
ตั้งใจอยู่
หอนไฟหอนไฟหอนมาละหอนมาละ
หอนสอง
หอนสามละหอนสามละ
หอนสามยืนขายืนขายืนข้างยืนข้าง
มาแล้วลูกหมา
มาแล้ว
บูละบูละบูละโอ้โหผมไปคนละทางคุณโชคอีกชิบหายละ
แล้วใครไม่มีใครมาประตูสามนะประตูแรก
แคบไปเดี๋ยวไปไม่ทันอ่ะ กระเด็นอะไรไหม
หมาตัวแรกตายแล้ว
อืมกระเด็นอีกแล้ว
หมาผมตายหมาผมตาย
หมาประตูแรกปิดไม่ทันนะเพราะว่าช้าเกิน
ได้ละสองละ
ไม่เป็นไร
อุ้ย
โอ้ยโอ้โหทำไมไฟมาขนาดนี้เลย
ใครไม่ติดไฮนะระวังนะผมไฮไปแล้ว
ผมไม่ติดไม่เป็นไร
มันไม่มีใครติดไฮหรือเปล่านะ
เล่นเล่นระวังระวัง ไอ้ไอ้บีคาราวาพระ
เหมือนจะไม่มีใครได้ไฮนะ
พระ
ไฮ ไฮคนเดียวนะ
อยู่ไหนกันอะ
เหมือนจะไฮคนเดียวป่ะ
ฟ้าฟ้าฟ้าไฮกับฟ้าไฮกับฟ้า
มานี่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 บียอนบียอนก่อนบียอนก่อน
สวยสวยสวยเบียร์ละเบียร์ละขอ
ไหวไหว
หอนอยู่หอนอยู่
หนึ่งขอสอง
กินระหว่างนี้ก่อนแล้ว
หอนไฟ
ครับ
กัน
ขอสามโอเคยืนขายืนขาครับ
เหยียบครับเหยียบหนึ่ง
สวยสวยสวยรับล้างรับล้าง
ไม่เอากดผิด
ไม่ติดอาย ไม่ติดไม่อายภาษาอุตบิ
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้
เออมีครับผมกับฟ้าเดี๋ยวดิ ขอแรก
โหกระเด้งสองรอบ
ผมทำให้มันลงได้นะ
โอ้โหสายฟ้าอีกรอบ
จะตีป่ะรอจังหวะมันหอนนะ
เอาเดียวเดียวตอนนี้แหละตอนนี้ได้ตอนนี้ได้
ตอนนี้อ่ะ แป๊บนึง
เอ้าทำไม
โอ้โห
ไฟ
แม่งโคตรพลาดอ่ะ แม่งอยู่เล็กคงเหมือนกันเว้ย ใช้ลิงบอมไอ้เหี้ย
ที่หมาย
โอ้ย
ได้ไหมอ่ะคิดว่าไหวไหม
ได้ไหมล่ะไหวผมก็เกิดได้แหละผมไม่เกี่ยงหรอกผมเกิดแล้วพี่หนีก่อนนะ
อืม อาจจะต้อง safe กว่าเดิมปะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยโดนอัดหุมไอ้เหี้ยเกือบอีกแล้ว
หมาหน้า
เกือบ แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ดาวปะ
ดาว
ดาวสวย
เรา
บียอนนานอยู่อะ
ดีบัฟ ต่อครับ
ชิปละโอ้โหดีนะหลบทัน
ได้ไหมโอเคอ่ะดีบัฟ ดีบัฟ ไป
โอ้โหไฟเข้าไปทัน
อันนี้เดี๋ยว15รอบผมให้ทีนึง ดีบัว เนี่ย
มันหอนปะ
ยากยาก
ไปรถไปจ้า
เฮ้ยไม่ใช่หอนปะเฮ้ยออกมา
ระเบิด ระเบิดโอ้ร้องหอน
มีล้างไหมมีล้างไหมมีล้างไหม
มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่ง
มี
ไอ้จัด
นี้ ฮึบฮึบ น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
หืมปักใส่หน้า
รอด
โอ้หมาปากเหม็นมากหมาปากเหม็นโคตรๆสายฟ้าก่อน
อยู่ตรงนี้ด้วยโอ้ my
สายฟ้า
เออ
สายฟ้า
god
อย่างนี้เข้าไม่ได้ว่ะ
ก่อนสายฟ้าก่อน
สายฟ้าเข้าข้างเลยเปล่า
ไม่เข้าไม่ได้อะตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยอะ
เข้าได้ไง
อันนี้เข้าได้
ไฟ
เข้าได้เข้าได้
โอ้ย
หืมเอา
เอ้ย
เร็วจัดเร็วจัดเร็วจัด
สายฟ้าฟัน
แล้วมันมีไฟแบบเผารอบตัวมันด้วยนะ
ใช่ใช่เพราะลง
เหี้ยร้ายร้ายจัดร้ายจัด
15รอเลยไฟฟ้า
เข้า
ฟรี
โอ้
ไฟฟ้า
ครับฟรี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 
โห
เอ๊ะ
ผมมีอันตีนะเดี๋ยวผมจะยัดตัวนู้น
บิยอน
โอเคผมว่า
เฮ้ยผมติดอะไร
เดี๋ยวผมจะใจหายแล้วผมใจหายแล้ว
ติดมุม ผมติดมุมผมติดมุม
เออหายไปเลยหายไปเลย
เอาโดนท้ายได้อยู่ได้อยู่
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ผมหายแล้วผมหายแล้วโดนไหมโดนไหม
โดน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 
โอเคหนีก่อนครับ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
หลบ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 
ไอ้เหี้ยติดมุมเฉยเลย
โอเค ลองเป่ากลาง
เฮ้ยผมได้
ต้องรีบตีแล้วจะได้ไม่ต้องตายเพราะไอ้
โดนอะไรวะผมโดนอะไรวะเนี่ย
เออใช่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 
นี่เกิด
โดนลูกหมา
ไอ้นี่เกิดแล้ว ต้องรีบละ
เกิดละ
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่น
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ
ก่อนเอ้ยหอนอยู่
เขา
เกิด
หอน
รู้เลยปะ
ประตูสองประตูสองมาเลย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 
เอายัดเลยยัดก่อนยัดก่อน
บูลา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  เยี่ยม ถึงรอด
ผมเล่นได้ผมเล่นได้
สวยสวยสวยมันโชคสวยได้อยู่ได้อยู่
ว่าแต่ผมโดนอะไรอ่ะ
ดูไฟดูไฟด้วยดูไฟด้วย
ไม่มีใคร
ไม่มีไฟรอบ
คุณไม่มีใคร
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ตัวด้วยเหรอ
มาช่วย
ไฟฟ้า
จบเหรอ
ไฟฟ้ามีไฟรอบตัวมีไฟรอบตัว
ไฟฟ้ามา
ไม่ตายว่ะแล้วโอ้โหเฮ้ยเกือบ
หยุดเวลา
เวลา
สวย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  ตายตายตาย
โอเค ดำดำถอยนิดนึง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 
ไฟฟ้า
เฮ้ยโอ้โหโดน
โอ้ยโดนขัดอยู่อ่ะ
เจียละ
วิ่งวิ่งวิ่ง
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
โอ้โห
มีไหมมีไหม
ไม่มีโดนขัดโดนขัด
โอ้โหแล้วกูโดนซ้ำโดนซ้อนเฮียเกือบตายตายแน่
โอ้ อ้า
ตัวนิดเดีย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 ว
ตายแน่ตายแน่
ล้าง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 
รู้แล้ว
ตายแน่แน่
กูหนีไม่ได้
ถอยก่อนเว้ย
กูหนีไม่ได้กูก็ยัดแต่จังหวะเนี้ย
ถอยก่อนเว้ย
เอ้าเชี่ยพากลางมาเฉยเลยเชี่ย วิ่งเข้าไม่ได้อีก
ถ อยมาก่อนได้ปะ
เข้าไปโดนแข่งอีก
ถอยมาก่อนได้ปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยมา
เออ
ผมตีอยู่
ก่อนถอยมาก่อน save นิดนึง
เดี๋ยว
24 วิค่ะ
save นิดนึง save นิดนึง
กินเลือดได้กินเลือดไปก่อน
เฮ้ย โอเคไฟอยู่ไม่ใช่น้ำแข็งเนาะ
อุ้ย
อุ้ยเกือบโดน เฉียวหน้าไปด้วยกัน
เหี้ย
ชิบหายอะไรวะเนี่ย
เล่นเหมือนเทเลนเนอร์อะเล่นเหมือนเทเลนเนอร์อะ
เออ
เออร้อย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 
ไอ้เหี้ยทักษะหลาย
เอ
เฮ้ยชิปละ
เกม
อ
ชิปละ
โอเคมาแล้วน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งจัดน้ำแข็งจัดน้ำแข็งจัดน้ำแข็งนะ
แม่ง เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
มีฮิวยังคุณนิกผมจะตายแล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ยกลาง
มีแล้วมีแล้ว มีแล้วมามามา
มาก่อนมาก่อนมาก่อนมา
โอ้วางไกลยัง
มีไฟ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
คนเลือดน้อยสุดเขาต้องการละ
เล่นได้
ต้องหวดมั้งแล้วต้องหวดมั้งแล้วเอ้า
เล่นได้เล่นได้
ไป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 เข้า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 
ตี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 เล่นได้ได้
วันนี้เข้ามาบัฟหน่อยบัฟหน่อย
บิยอน บิยอนบิยอนจัดเลย
รีบรับนะ
เล่นต่อ
ติดขาไม้แล้วติดขาไม้แล้ว
ไม่มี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 
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อยาวๆเลย
เอาหอดหนึ่งหอดหนึ่งเล่นต่อเล่นต่อ
เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกออกอยู่
สายฟ้าก่อน
สอง
ขาหลังนะอยู่ขาหลังอยู่ขาหลังนะ
อ่ะสามสามสามไปไปไป
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า
ออกก่อน
ไปละ
ออกก่อนออกก่อน มันมุมแคบจัด
ตามหลังตามหลังตามหลังโอ้ยมีไฟนะเข้าไม่ได้นะเนี่ยมันจะ
อยู่หลัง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 เลยอยู่หลังเลย
เฮ้ย
กูจะตายว่ะ
เฮ้ยกูนี่โอ้โห
ดาบอยู่ไหนวะไม่ทัน
ไม่ทันแม่ง เหี้ยโดนไฟเด้งไปเด้งมา
ไหวปะ ต้องไหว
เกิดแล้วเออผมเกิดแล้ว
ลองดูเลยลองดู
สิบหลอดเป็นวัวใช่ไหม
ผมรู้ละผมรู้ละ10หลอดอย่างนี้บอสใช่
ผมเล่น อย่าให้ตาย
ถูกต้อง ของจริงมันจะอยู่หลังมันมีคนตายหนึ่ง
เฮียละ แล้วทำไมวะหันหน้ามาทางนี้วะ บิยอน
มาเลยมาได้มา
เฉียวหน้าไปนิดเดียวขนาดผมอยู่ไกลนะ
เล่นได้
สายฟ้าก่อนนะ
แม่ง เอาให้แม่ง
น้ำแข็ง
ไม่ดาวอ่ะผมว่า
ไม่ดาว
มันไม่ดาวอะช็อตเนี้ย
ไฟ
แข่ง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 
สายฟ้าสายฟ้าเกิด
เอาก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีหายยังไม่ได้หายได้นะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ดูด
เชียร์ดูน้ำแข็งด้วยเรียบร้อยดับไปสอง
หยุด
ผมว่าไม่ไหวว่ะ
มันออกแคบอะ
มาสองเท่ากัน ผมสองเท่ากันกับ
งั้นกูเล่น safe แล้ว
มาเกิดเกิดเกิด
เล่น safe แล้ว
มา
ผมเหลือสาม
บิยอน
นิดเดียวนิดเดียว ผมยังตีมันไม่ได้เลย
เอ้าคุณโชคอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยว rebuff นะ
เหยียบแม่งเลยเหมือนไฟ
เฮ้ยเอ้า เข้ามาทำไม
ปกติ ตีครับ
ฟรีฟรี
เข้าได้
หอนปะ หอนเล่นต่อ
ถอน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 
สายฟ้าก่อน น้ำแข็งไฟมีดูดนะเตรียมตัวหลบไกลนะ
อ่ะไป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 
อ้าว
ปรับไม่ทัน
โดน
วิ่งเหรอ
อ้าวบูท
สวยครับ นิดเดียว อุ้ย
อุ้ยไฟฟ้าเอาไฟฟ้าทั่วไปไม่เป็นไร
นิดเดียวนิดเดียว
หลังกระจกไว้หลังกระจกไว้
ตีตีตีอยู่ใช่ไหมตีอยู่ใช่ไหมหายแล้วไม่ไหวไม่งั้นเดี๋ยวผมตายฟรีปะ
ได้เลยหายเลย
โอเค
เออ
มาแล้วมาแล้ว
เกิดละเกิดละ
วัวเกิดวัวเกิดวัวเกิด
โอ้โหนี่ตายว่ะ รอบแรกรอบแรก
นิดอีกนิดนึง
ตีวัวตีวัวได้ไหม น้ำแข็งอีก
ไปอยู่ดีมีบัฟว่ะ
นี่กันนะน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ถอยก่อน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 
น้ำแข็ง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 
ว้าวฉันไม่มีฮิวฉันไม่กดยานะ
เฮ้ยโอ้โห
อันตีสี่วิอะอันตีสี่วิโอ้โห
<coughs> รอมันรวมกันได้ป่าวะเนี่ย
มีล้าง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 ล้าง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 เฮ้ยล้างไม่โดน
อันติ 10 40วิ
เฮ้ยอ่ะมาอ่ะมามามาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมา
เหยียบธรรมดาอยู่เหยียบธรรมดาไม่มีอันติ
สวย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลบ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 บอลเยอะบอลเยอะ
โอ้ยบอล
บอลเยอะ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 
ไปใครเอาน้ำแข็งมา
ทำไร พอแล้ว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 มึงพอแล้วมึงพอแล้ว
อ้าวไปโดนไฟฟ้าอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไส้กูพอแล้วมึง
แป๊บนึงแป๊บนึงอีกล้างก่อน
โอเคไส้กูพอแล้ว
จะหิวกันได้ตอนไหนวะเนี่ยแต่ละคน
โอเค
ยังจะโดน
โอ้ยโดนไฮ
บิยอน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 มาบิยอนเรา
โอ้โดน
เร็วเร็วเร็ว
โอเค
อยู่ไหนวะน่ะเอาบิยอนไปก่อนแล้วไม่รอแล้ว
ไป
โอ้ย
โดนแล้ว อ๋อหมาหมาบ้าหมาบ้าหมาบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 เอ้าเป่าไม่ได้อีกเอ้ยบียอนอยู่บียอนอยู่แป๊บนึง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 
เรียบร้อย
หมาบ้าหมาบ้าหมาบ้า
เคดี
เดี๋ยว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 โอเคเหี้ยหายสักทีโอ้โห
ไอ้เหี้ยดีที่ติดไฮ
อะไรหมาบ้า
เอ้ยเหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้อะไรก่อนอะ เอา step เดิมคือสายฟ้าเอามาก่อนเอามาก่อนเอา
ไม่รู้ก็หนีละเรียบเดิมหนีก็เอาก่อนเอาก่อน โอ้โหแม่งผมลืม
ตามด้วยน้ำแข็งแล้วก็ดูดไฟนะ
มันต้องล้างบัฟมันต้องล้างบัฟ
มัน น้ำแข็งติดกระจกแล้วไม่เป็นไร มานี่ธนูมานี่
อยู่นี่
โอ้โหไปอยู่ตะไกล น้ำแข็งอีกเฮ้ยวิ่งสวนได้วิ่งสวนได้วิ่งสวนได้วิ่งสวนเข้าไปวิ่งสวนเข้าไป
สวยเลยวะ สวยเลยวะ สวยละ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 
สดเข้าไปเลยสดเข้าไปเลย โอ้โห
ผมโดนน้ำแข็งไข่
เอาชิบหายละชิบหายละ
มันโคยมัก
เว้ย
ของดาบด้วย
ไม่ต้องฮิวผมนะเดี๋ยวบอกให้ฮิว
ติดตอน เหลือเก้าเหลือเก้า เหลือเก้า
สวย
ตีครับตีครับอ่ะเป้ารถพลังมาแล้ว
สามารถฮิวได้ถ้าจะฮิว
น่าจะเอาน่าจะเลื่อนท่วม อ่ะ
ไม่มีฮิวนะสิ
ว้าดีจัง
กูดาว9 วิรอแป๊บนึงนะ
เอาละ
ชิวชิวชิว
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโดนอะไรเนี่ย
งั้นผมสละชีพเพื่อชาติ
ฟ้า
หอนต่อ
ไอเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หอนไฟเหรอ
สองหนึ่ง
ออกไม่ได้เลยดิ
แม่
ต่อยก่อนวะ
ไม่พิน ไม่พิน โอ
มีฮิวไหมมีฮิวไห้ม
เกือบตาย
โอ้ชิบหายแล้ว
ปักแล้วปักแล้ว
ออกก่อน ผมเข้าไม่ทันใครเข้าทันเข้า คนแม็กเนต
จะตาย จะตาย
โอ้ย
โอ้โห
คุณโชคจะเอาลูกหมามาทางอื่น
โดนไฟไหม คุณโชค
อะฮือ
คุณโชคไม่โดนไฟคุณโชคหันกลางกลับไปมองไฟข้างหลังไฟเร็ว
ไฟเผาตาย
สวยสวยสวย คุณโชคคุณโชคไปรับฮิวไปรับฮิวมาเล่นผ่านอยู่ผ่านอยู่รอบนี้แหละ
เอ้าไอ้เชี่ยหมา
คามาติดคามาติดคา
ไอ้เชี่ยหมา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้มี
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ฮิว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็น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 
มีไฮไหม
ถอนถอนถอนหาย90 วิ ถอนสองครับถอนสามวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งออกก่อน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 
โอ้
เลือดผมโคตรน่ารักเลยวะ
น้ำแข็งครับน้ำแข็งน้ำแข็ง
มียอน 5 วิมียอน5 วิ
อย่าโดนแล้วกันนะ
มียอน5 วิ
วิ่งไปเลยครับ
ขออีก 5 วิขออีก5 วิอดทนไว้5
ขอวิยอน5 วิ มาแล้ว
วิ
หรือว่าตาย
เฮ้ยเหี้ย
โดนลูกไฟต่อ
อุ้ยเจ็บ
มองไม่เห็นวะ
เนี่ย
เอาเร็ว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 ขอเร็วเร็วด่วนด่วนด่วน
เฮ้ยไหวไหว ไหว
มามาไหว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 รีละรีบัฟละอ่ะรีละรีละ
ขอรีเลือดก่อน
รับรับรับบูทรับบูทรับบูทรับไปไปไป
ไปแข่งละ ไป นะอ้าวหอนหนึ่ง
หอนอะไรวะ
หอนสอง
มันหอนอะไรก่อนวะ
เหยียบ
หอนสามไปนี่ก็ ไม่รู้หอนอะไรอ่ะนี่ก็ มา
ลุยไปเลยแล้วกัน
ล้างเอง
โอ้ยต้องรีบใส่เหลือเวลา 6 นาที
เฮ้ย ไอ้ละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแอตตี้26 วิผ่านอยู่
กูนี้ขอ
เดี๋ยวมันดาวเดี๋ยว
6 นาที6 นาที6 นาที
ล้างหน่อยขอล้างหน่อย
มันดาวเดี๋ยวมันดาวเดี๋ยวมันดาว
ไม่มีมีแค่นี้
หลบก่อนหลบก่อน
โอเคโอเค
อันติผมยัดไปแล้วนะไม่มี skill
โอ้โห
เฮ้ยมาแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้โหโอเค
น้ำแข็งว่ะ
โอ้โหวิ่งหนีก่อนอ่ะ
กูวิ่งก่อนก็ได้ กูถอยละกูถอยก่อน
โอ้
โอ้ยกูถอยยาวเลยคราวเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้
มีไฮครับมีไฮ ถอยยาวถอยยาวถอยยาวมารวมไฮมารวมไฮ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เฮ้ยดูตาคนนั้นอะ
ไปเลยเอาไฮเลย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 
ดูตาคนนั้นอะ
ไฮเลยไฮเลยไฮไปเลย
เอาเลยเหรอเอามา
ไฮไปเลยไฮไปเลยไฮไปเลย
ไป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 สองสามแป๊บนึงไม่ได้สามแล้วสามแล้วไม่ทัน
ไว้ใจผมไว้ใจผม
หืม
อะไรวะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งเฮ้ยไอ้เชี่ย
โอ้ย
แข่งอ่ะ
หมาไอ้ลูกหมา
อย่าเตะกู
พ่นไฟครับ
ไอ้เหี้ยมีไฮเหี้ยไอ้ลูกหมาบ้า
ไฟกว้าง ไฟแบบกว้างจัด
ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะตายปล่อยกูตายก็ได้นะอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยเราแก้กูยังแก้ไม่ได้
กระเด็นว่ะ
ไม่ไหวแล้วแล้วกูแอนตี้แล้วมันน่าจะหนา
เลย ทำเฟส
ดาวไหมดาวผมเข้าเลยเฮ้ยสวย
เฮ้ยดาวว่ะ เฮ้ยโอ้โหโดนแช่
มาจังหวะนี้
แล้ว เฮ้ยพี่พูดไปโอ้โหอ่ะเกือบเกือบเกือบ
ระวังด้วยระวังด้วยเหลือคนละเกิดนะเหลือคนละเกิด
ขาไม้ก็ได้วะ
ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
เอง
ค่อยๆนะ
ผมเหลือสองเกิดผมเหลือสองเกิด กินก่อนจังหวะเนี้ย
เฮ้ยออกเฮ้ยออก
มีหายปะยังหายยังอยู่ใช่ปะ
หายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มีย้อน12วิ โอเค
หายอยู่แต่ว่าอีกใช้แบบละลายไปแล้ว
มีฮิวไหมมีฮิวไหมเอาคำนี้ดีกว่า <laughs>
มี
ดี
โอ้
ได้อยู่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 
เยี่ยม
ไปไกลกู
เดี๋ยวทุกคนเร็วทุกคนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
แม่งมืดโอ้โหอีกทีเดียวแป๊บนึง รอหอยกัน อ่ะ
บิยอน
อ่ะ
บูท
กระจกก่อนกระจกก่อนกระจกก่อนหลบหลังกระจก
เอาเลยป่ะมา เฮ้ยฟรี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 
เอาดิ อันติยัด ไป
เออเอา
ดาวไหม
ดาวไหม
ดาว
ดาวไหมไม่ดาว
ดาวไม่ติดดาว
ไม่
เป็นหมา
อ่ะ
ได้ไม่ได้
แม่งแล้วระเบิด สวย
ไอ้กู โอ้น้ำแข็ง
อ่ะสวนอะไรปะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ถอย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 วิ่งสวนไม่ได้วิ่งสวนไม่ได้ น้ำแข็ง5หลอดนะอย่ามึงอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
เดี๋ยวตายใช่ไหม
อันนี้เราต้องวิ่งออกเลยนะ
เต็มพื้นนี่มาอันนี้หนึ่ง
น้ำแข็งก่อนรอบนี้คือน้ำแข็งก้อนใหญ่นะ
สอง
ไปถอยเลยถอยยาว
เอาใจเหรอมา
น้ำแข็งอีกแล้วอ่ะ
น้ำแข็งก้อนใหญ่อันเนี้ยน้ำแข็งก้อนใหญ่
โอ้โหใหญ่จริงแล้วไฟก้อนเร็ว
ต่อด้วยไฟด้วย
แล้วไฟก้อนเร็วดูเทเลเนอร์มา
โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ยเฮียแล้วโอ้โห
ทักษะ
โอ้ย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 เบาเบา
ต้องมี
หน้า
เบา
ต้องมี
ชิบหาย
มาแล้วนี่มึงหอดเหรอ มึงคำรามเหรอกูไม่กลัว
เอาบูท
ไปแล้วอ้าวหอหนึ่ง
สวยสวยสวย
อ่าฮิวก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
หอสอง
สวยฮะ
หอสาม
สวยฮะ
ไม่มีอันตีแหละผมอะแต่เราวิ่งกันผมไปอันตีนะผมตามไปอันตีนะโอเคปะ
ติดไฟเฮ้ยเฮ้ยมันสวยสวยสวยพี่
เอ้ย ตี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 
โอ้ยจะตายว่ะ ยามี
ยามีเกือบกดไม่ทันเหมือนกัน
มาล้ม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 
ผมฟื้นได้ดิ
เออ
โอ้โหมันเป็นรูปไอ้ที่หอมพอดีเลยไอ้เมน
ปืนโคตรเร็ว มันมี berserk อ่ะมี buff ไหม
มีไหม
มันมี buff อยู่
มีไหม
รี buff ให้หน่อย
อุ้ยไฟ เต็มหน้าเลย
โอ้โหที่เต็มหน้ากูเลย
เต็มเหมือนกัน เต็มเหมือนกัน
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
เต็มเหมือนกัน
คุณเตอร์มีเกิดป่ะ
มีหนึ่ง
เออถ้ามีหนึ่ง เหรอ
เข้าดีรออะไรถ้ามีหนึ่ง
อ้าว
มีหนึ่งอ่ะผมบัฟรีดาเมจไปอุ้ยอย่าโดนน้ำแข็งเพื่อน
เหยียบ
เฮ้ยยาว
ไว้หอหนึ่ง
ไม่ถ้าหอนงั้นก็ฮิวกันเลยแล้วกันนะ
ยัดแม่งเลย
สอง หอสาม
อย่าทำอะไรของแผงขอร้องอย่าทำอะไรของแผง
ลูกนี้ก็แผงลูกนี้ก็แผง
เฮ้ยถอยออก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 
ลูก
ออกยาวๆเลย
โดนดูดอะดิ
<laughs> เรียบร้อย
โอเค
เกือบตายเลยไม่เป็นไร
หอนอีกหอนไฟ รอบนี้หอนไฟ
เกิดสุดท้ายแล้วว่ะต้องใจเย็นแล้ว
ทำนะใจเย็นนะ
ไม่เป็นไรคุณเต้ยมีเกิดผมมีเกิด ชิบหายแล้วกูตายแน่ คุณอีก ด่วน
อยู่ไหนเนี่ย
หยุดเอาหูไม่ทัน
รอเจ๊
ตาย
รอเจ๊
อยู่ไหนกันล่ะ
เร็วเดี๋ยวอีก2 นาทีเองจะทันไหมเนี่ย มา
มาไหมเอาเลยไหม
ไปไปไป
ถ้าทันก็รีบเกิด
มา
โอ้แล้วไป
อ่ะ
ไปไปไป
เกิดกระจายอย่างนั้นทำไมอ่ะ
หอแล้วเหรอหอหนึ่ง
บุญละบุญละ
หอสอง มาให้แล้ว
ไม่ดาวสักทีว่ะรำคาญ โอ้ยเชี่ยบอลกูตายไหมเนี่ย
ไป ยัดเลยใครให้ที่วิผมไม่ไหวแล้วผมหมดไปกัน
ตายสวยแล้วแต่ผม
6วิผมแอตติ 6วิผมแอตติ6วิมันดาวแน่มันดาวแน่3วิผมแอตติมันดาวแน่
ชิบหายแล้วแล้วกู
คุณจะ
ผมเหยียบ
เออ
อ่านดิ
ต่อแล้ว
สวย
สวยสวยผมเหยียบ
เอามาโดนบอกผม
สวย ใส่ใส่ทุกคนใส่เต็ม
ดาวตามเป้า
เดี๋ยว1 นาทีสุดท้าย1 นาที
ดาวตามเป้า ดาวตามเป้า
มีไทย 40 วิ
สุดท้ายเร็ว
เอามาดิมึงหอนดีกว่ามึงหอนดีกว่า
ยาวยาว ใส่ยาวใส่ยาว ใส่ยาว
เออ
กูตามกูตาม
มีบูทมีบูท
ระวังนิดนึง
บูทบูทบูท
กูตาม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว16
ไป
นาทีอีกนาทีอีกนาที17 นาทีแล้วอีกนาทีเดียวโอ้โห
ทันทัน เอาบูทเร็ว
มาไปผมเกิดผมเกิดตรงนั้นแล้วผมหายเลย
คุณเต้มีเกิดไหม เดี๋ยวเกิดได้โดนผมอ่ะใครโดนไปยัง
หนึ่งสองฮึบ
อ๋อ
สองสามหายแล้ว
ยังไม่โดนทายแต่ไม่เป็นไรลุยไป
ไปต่อปกติแล้ว ไม่เป็นไรนะคุณนิก
อีไม่เกิดอีไม่เกิดอีไม่เกิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรอี
คุณนิกสู้
50วิ 50
ไม่เกิด
เร็ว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  50 วิ50
วิปุ๊บ
วิโอ้โหแต่น้ำแข็งก้อนใหญ่ไม่ใช่หรอ
เออดาวดาว ใส่ยาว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 
โอเค โอเค ไปแล้ว
เอาดิเร็ว
ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
นิดเดียว นิดเดียว
นิดเดียวสู้
ไปแล้ว
นิดเดียวเออ
ๆ
เฮีย
เป็นการแบบแลกชีวิตมากอ่ะก็บอกเลย
เออ
ไอ้การเต้นรำน้ำแข็งสายฟ้า
ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ
เอ
อ
ต้องมา
๊ะ เอ๊ะเอาว่ะ
การเต้นรำกูใช้ฉายาคู่หูแม่ง
เลือดเต็มปากทั้งเกมเลย
ไอ้เหี้ยคือแบบ
จาก กูใช้ฉายาคู่หูจากจัด
ไอ้เหี้ย
เหนื่อยไว้อ่ะ
มีได้แล้วว่ะ
แล้วอันเนี้ย ผอมหมาตัวเป็นๆมัน
ออกมาตัวเป็น มันมีกล่องทองปะเห็นมีคนเปิดอยู่
อันนี้ดิ
ทองทุกอันแล้วอ่ะ
อันนี้ดิ
ไม่กล่องทองตรงกลางอ่ะ
ไม่รู้ดิ
มีปะมีโผล่บ้างไหม
มีเพราะว่ามันน่าจะ18น่าจะมีมั้ย
ไม่รู้
โอ้
เฮ้ยมี
มีดินี่ไง
ไอ้นี่เอ้า
ฮิว
เอ้า
ฮู้ฮู
เฮีย
้
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มันขาดสองอันน่ะ
เอ้ยถ่ายรูปเรียบร้อย
มันขาดเหมือนกันแหละ
ก่อนนะก่อนนะ
เฮ้ยแล้วทำไมของผมไม่รวมมันอันเดียวแหละแล้วมันแย่ง
โอ้ยคูปอง
โห
กันมันแย่งกันเว้ยมันอัน
ไอ้เหี้ย
แล้วมันแย่งกันด้วยไง
เดียวแหละ
ทำไมเกมทำลายมิตรภาพเหรอ
มันหน้าตาเหมือนเดิม
เกมทำลายมิตรภาพ
เกม
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้นะมันไม่ได้แบบอันเดิมนี่หว่า
เฮ้ย
ไม่ได้แบบตัวเดียว
ฮะ
มันตัวเดียวกัน
อ๋อมันก็สุ่มด้วยสุ่มได้ด้วยแหละมั้ง
มันแบบ เหี้ยโคตรเหี้ยเลย54 ไหม
54 ว่ะ
โอ้โห
โอ้โอ้
เกมทำลายมิตรภาพจัด้
โอ
โอ้
สี่ โอ้สี่
อีกดอก
ระเบิดมากสุดได้สี
ก็ไม่รู้อ่ะถ้าได้ครบแล้วก็ผ่านอ่ะ
่ กูเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
ถ้าได้ครบแล้วก็ผ่านไปด้วยอ่ะ
ไอ้สัตว์ระเบิดสูงสุดได้สี
ขอบคุณค่ะ
่
อาริกาโตโกไซมัส
กูจะบ้า
โอ้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะได้ฉายาเท่ว่ะใส่ก่อนใส่ก่อน
อย่า เหนื่อยมาก
เอาเรื่อง
ไม่พูดอะไรคือแบบสมาธิลงอย่างเดียว
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ